เรามาดู วิธีการซ่อม เราเรียกว่าโถแยกน้ำแยกกากของเครื่อง Hurom รุ่น H ยี่สิบสอง ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นเพื่อการพาณิชย์ใช้งานหนักมาก อันนี้เป็นของลูกค้ารายหนึ่งที่ค่อนข้างจะขายดีเลยนะครับ ก็ประสบปัญหาก็คือ ตัวเฟืองดาวข้างในเนี่ยหักนะครับ ก็ส่งมาให้เราซ่อม เฟืองดาวเรามีอะไรนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการซ่อมกันสักนิดหนึ่งนะครับ วิธีการซ่อมเนี่ยสำหรับเครื่องมือที่ผมแนะนำก็คือจะมี ไขควงนะครับ จะเป็นแบบธรรมดาหรือว่าจะเป็นแบบไฟฟ้าก็ได้นะครับ แล้วก็มีภาชนะสำหรับใส่น็อตต่างๆ วิธีการก็คืออันนี้ผมจะใช้เป็นไฟฟ้าจะเร็วหน่อยนะครับ เราก็ ถอดน็อตพวกนี้ออกมานะครับ ถอดน็อตทุกตัวเลยนะครับ ผลักมาที่ตรง Open นะครับ แล้วเราก็ค่อยๆดึงขึ้นขึ้นเข้าขึ้นมานะครับ นะ ก็ดึงออกมาแยกส่วนได้ ส่วนข้างในเขาก็จะมีเฟืองนะครับ เราก็เฟืองออกมา ก็จะมีเฟืองตัวใหญ่ ส่วนเฟือง อย่างนี้ครับ เป็นเฟืองที่เป็นเฟืองที่หัก นะครับ ก็จะมีน็อตบังคับมาอยู่บนเฟืองที่หักนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ ตรงนี้เรามีอะไร อันนี้เราก็ใช้ อันนี้มีน็อตนะครับ เราก็ คลายออกมา อันนี้ก็เป็นเฟืองนะครับ เราก็เอาไปทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวโถแยกน้ำไปทำความสะอาดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาประกอบและดูวิธีการใส่เฟืองกันหลังจากที่เรานำเฟืองไปล้างทำความสะอาด แล้วก็โถแยกน้ำแยกกากไปล้างทำความสะอาดเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาสาเหตุหาสาเหตุของ ว่าทำไมเฟือง เขาถึงหักนะครับ อันนี้เป็นอะไหล่ที่ ที่มีเรามีอยู่ในสต็อกนะครับ อันนี้คือเฟืองที่หัก เฟืองที่หัก ก็เสื่อมสภาพตามการใช้งาน เพราะตรงนี้จะเป็น รอยต่อคอดนิดนึงนะครับ ก็จะทำให้ตรงนี้ มีโอกาสหักได้ แต่เรามีอะไหล่นะครับ วิธีการก็คือ เราก็ต้องเปลี่ยนเฟืองอันนี้ใหม่ แต่เฟืองตัวนี้ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เห็นไหมฮะเขาหักคาอยู่ หักคาอยู่ เราก็ต้อง ถอดน็อตตัวนี้ออกมา ข้อควรระวังนะครับในการ ในการ ถอดน็อตออกมาก็คือ น็อต จะมีน็อตอยู่ที่เฟืองสองตัวน็อตต้องเป็นของใครของมันนะครับ จะเปลี่ยนไม่ได้ นะอันนี้เราก็ หมุน หมุนเข้าไปนิดนึง แล้วก็ดึงเข้ามานี่คือส่วนที่เขาหักนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามา ประกอบเรียงเฟืองทีละชิ้นนะครับ เฟืองเนี่ยเขาจะมียางกันรั่วตรงนี้นะครับไหนๆเราเปลี่ยนตัวเฟืองอันนี้เราก็ เปลี่ยนยางอันนี้ไปเลยนะครับ อันนี้เราก็มีอะไหล่นะครับ คราวนี้เราก็มาดูวิธีการใส่เฟืองนะครับ เราก็ใส่จากด้านใต้ แล้วก็เฟืองนี้นะครับ เขาจะมีล็อกของเขาแล้วก็ใส่ลงไป แล้วเราก็หมุนนะ ถ้าใส่เฟืองเล็กก่อนนี่จะทำงานได้สะดวกกว่าเดิมนะครับ นี่เขายังหลวมๆยังใช้งานไม่ได้นะครับ วิธีการก็คือให้เราจับ ใช้ผ้าจับนะฮะ แล้วก็ ใช้สกรูขันลงไป ต่อไปเราก็เรียงเฟืองได้เลยนะครับ เราก็เริ่มจาก ใส่อันใหญ่ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่อันเล็กลงไป คราวนี้ก็ง่ายนะครับ อันนี้ก็จะมีบูทนะฮะต้องให้บูทให้เขาลงร่อง แล้วก็ขันพอ ตึงมือนะครับ แล้วเรามาเช็คว่าเขาหมุนเรียบร้อยนะครับ ต่อไป ตัวนี้ก็จะเป็นตัวฝาครอบ อันนี้ก็ต้อง ไปตำแหน่ง close ก่อนนะครับ คราวนี้ก็ ถึงคราวที่เราจะ ใส่น็อตตามจุดต่างๆ ในกรณีไม่เสียนะครับ ก็ เอามาล้างทำความสะอาดบ้างก็ดีนะครับ เราก็ต้องใส่น็อตตามจุดต่างๆให้ครบนะฮะ หลังจากเราใส่เฟืองเสร็จเรียบร้อยเราก็มาเช็คว่าเขาใช้งานได้ไหมครับ เราก็โถพร้อมโครงใบปาดมาใส่ แล้วก็ เอาเกลียวมาใส่แล้วลองหมุนดูนะครับ โอเค ถ้าหมุนแล้ว หมุนได้ อย่างนี้ก็ แสดงว่าใช้งานได้ตามปกตินะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนเฟืองหรือว่า ถอดทางด้านอุปกรณ์ด้านใต้ฐานออกมาทำความสะอาดนะครับ ในกรณีท่านไม่เชี่ยวชาญในการซ่อม ส่งมาให้เราซ่อมได้นะครับ ถ้าติด ตรงไหนอะไรยังไงโทรสอบถามมาได้ที่เรา Juicer Club นะครับ อันนี้ก็เป็นการ ถอดเปลี่ยนเฟือง ของโถแยกน้ำแยกกาก Hurom รุ่น เอช ยี่สิบสอง ครับ